บ้านเดียวพ่อเลยบ้านเดียวเชอะ เฮ้ย ว้าว โอ้ โหเลย บ้านเดียวเลย สลานเลย อืม เย็บก็มี นู่นนะ โอ้หลายโตเติมเลยทุกคนเลยพูดได้ โอ้ปลากระมันก็ได้ตัวหนึ่ง ทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามและรับชมสบายดีตอนเช้ามื้อนี้กะ มื้อนี้กะสิได้ไปแก่ข้าวช่วยพ่อเฒ่าทุกคนเลยเขาพอแตงโมปั่นเธอแต่เมื่อคืนนี้แหละ อยู่พุ่นหน้าป่งพุ่นแหละเฮาก็สิได้ไปเอารถไปแก้แก้มาซอยเขาทุกคนเลยเจ้าของแล้วแล้วก็ได้ไปซอยพ่อเฒ่าแม่เฒ่า แล้วก็ ให้น้องเฮาหลายๆคนก็ยังอยู่ เออมื้อนี้เฮาสิไปซอยกับพ่อเฒ่าก่อนสิแก้เฟิงไปนํทุกคนเลยมีเฟิงอยู่ สี่โคนห้าโคนนี่แหละไปให้โง่พ่อเฒ่าอยู่เดินนี่ เฮาสิได้ไปบัดนี้ เอารถไถไปแก้เอา มาเอาเฟิงก่อนทุกคนเลยเฟิงเพื่อโง่ ครับพระเจ้าท่านปล่อยนะโชคดีนะ ที่ได้ขนเฟิงเพื่อมันก่อน เจ้านายกับเจ้าปล่อยยังสี ยาดอกขนเฟิงนี่ เฟิงสี่โคนพอดีเต็มรถเลย โอ้บางคนก็ขึ้นที่ต่อยกับไฟจะได้ได้ นะไปเจอเฮองูแล้วก็ไปแก่เขาช่วยลุงเลย เขาลุงเขาพอเท้าทุกคนเลย พอเท้าไปเสาเฮ็ดแล้วและลุง นอนอยู่ตะหน้าผู้ โอ้รถปั้นกับผมมาก็กลายแล้วทุกคนเลยพวก เอามือเลยปั้นแต่เมื่อคืนนี่มื้อนี้นะเป็น วันพระคือจีบ่มีคนปั้นดอกกลางเว้นนะ เขาปั้นแต่เมื่อคืนนี่ มื้อนี้เป็นวันพระวันพระใหญ่ เดือนสิบสองเพ่ง อืมเอาจะได้ไปส่งเพิ่งในยาเอาจะได้ไปแก้เขาพุ่นเลย นั่นน่ะ เบิดแล้วบ่ ได้จักชอบ
แปดสิบเก้า
ได้จักชอบ
แปดสิบเก้า แปดสิบเก้า
รถหนเขาลุกมือ สองคันยังคันหนึ่งไม่เห็น ได้ชอบ
แปดสิบ
อันเจ้าก็ปั้นแล้วบ่
ยัง
มือเลย
แล้ววันที่ปั้นเบอร์พุ่นแล้ว
มือนี่คืนนี่คืออีปั้น
อันนี้เกี่ยวแล้ว
เออ รถยังคันหนึ่งบ่ เออ ยังรถลุงบัดนี้ถูกได้ สามคัน คันละสิบห้ากับสี่สิบห้าโอ้ยังอีกเที่ยวหนึ่งพอดีเขาไปท่าเขา ไปนี่เขาส่งเพิ่งอยู่นี่ เขาเขามาส่งเพิ่งงูก่อนทุกคนเลย แล้วยังไปแก้ข้าวของเขา งูก็จะไปทั้งเรื่องหมดเลย ลักอ้อลักยัก ก็นอนทากองกับปูนอยู่หญ้ากินมีมี นั่นนะ ก็งูกันนอนทาทุกคนเลย มีหญ้ากินแน่ อืมแล้วแล้วเราจะได้ไปแก้เข้าก่อนบาดนี้ ตรงนี้คือแล้วมาแล้วทุกคนเลย มีแต่กองเฟิง กองเฟิงกับเฟิงจนป่ง ป่งไหมอะไร เขาก็ใส่เขาดอกจากเสียว แล้วมันเลย มาฮอดเติงคือมีเมื่อเติง บ่ ทางท่ามูอยู่ มาเติงคือเมื่อเติง ปั้นแล้วก็ตะคืนนี่ เมื่อกว่า
ก็หากระตื่น
โอ้ย
เมื่อคืนสอดแจ้งปันเมื่อคืนนี่นะ
ไปเสียมา
นอน
ได้ชอบ
เก้าสิบ
กระปุกมัน
อันนี้บ่ จักแหละ
เข้าทนแดดดำเดือนสี่เดือนห้าไปเลย ได้บ่
ได้ละ
เออดำขาสงกรานต์มาพี่เกล ทนแดดได้มันปีตาย <laughs> เอา เอายกเพื่อยกมันรถ <laughs> การซอยเดียวทุกคนเลย อิตาดอนขี้แบะก็มู่มาแต่เช้านี่เยอะมูซอยนั่น
คอยจากเต็มโหลดเลยเจ้าหากันได้สี่สอบหนึ่ง
โอ้ยคอยจัด
จังน้อยก็วาดคอยซอยเขาไม่ได้ซอยได้
คอยจัดกินนี้แล้วนั่นนะกะ ละลายเลย
นับผิดเอาตัวนี้ใช่ไหม
ไปไปหาไอ้ตาดอนหน่อยนะ
ไปใส่อันนายพันไปซิวก่อน
เดี๋ยวมาได้ <laughs> ไปไปรถสามคันพอดีมดมาดิ
เมื่อ
สามคันทุกคนเลยพอดีมดโอ้คันแล้วก็ก้อน ตาดอนยุ่มหลัง ยกนะแม่อะไรโทษ
เอาแล้วไม่เห็นมึง
ข้าเขามันโบ
เต็มแล้วเปล่า บ่ตัวยังคอยมีเห็นอยู่
ขอคือนี่กับพี่ของเรานึงป้อนป้อนข้าวของเราเมื่อจบของเข้าดุเดี๋ยว
ไม่เจ้าของข้าวเดี๋ยวข้าวลายจะเขารักเปล่า
เอ อ ตอนแรกนะเพิ่น
หลังจากแกเข้ายาไปหาปลาก็ทุกคนเลยปลาอยู่หนองพู้นแหละ อยู่หนอง เอออยู่หนองแดงที่เราไปเอากับเบอร์ซินพู ปลาลายลายเอาแหไปแล้วก็มองนำมันนี่นะมองเอาใส่รถจักรไปขี่รถจักรไปทุกคนเลย ไปกับเมย์ จะได้เมย์เอาควายอ้ออยู่พูจะได้เอาไป เอาคล้องไป ถือคล้องไปเจอเอาเครื่องคล้องนี่มา
ลงฟองใหม่
อืม ไปขี่รถจักรไป อืมโง่ควายกับเจ้าก็ทันปล่อยอยู่ทุกคนเลย เขาทันแล้วหลายสูงนี่นะ ย่างเข้างันส่วนหลาย โง่ขังไว้อยู่ ไปได้ไข่โหได้ เขาไอ้โหออมแล้วปล่อย
เป็นเลือ
ขายมาพี่ขายเบิ้งนี่ เอากลับไปก่อนเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ อ๋อพอแล้วพอแล้ว แก่เข้า เอาแห่นี่แห่ตึกกัน
แต่มันกะมันบิคุณฮอดไปเลยดอกของ
เห็นเลยนะ
เห็นแล้วแห่นี่เปล่า
นั่นน่ะกองน้อยๆโนพอบักดำโนบิคุณฮอดไปเลยแล้วเนาะ มันคือเหี่ยวคือเนียมอยู่เนาะ
ฮอดอยู่ดอกนั่นนั่นก็มาเชื่อยังขี้ขี้หาแถวแล้ว
ลงหาปลาก่อนทุกคนเลยนี่น้องนี่แหละ ปลาลายบนนี้นะมา บอก ลาย ลงงมเนอะ
นี่ปี
เอาแห่ขวางเอาทุกคนเลยนี่แห่ ละปลาบ้าปลาเห็นนกดุยดุยไปละ ปลาเลงนี่นะ เนี่ยปลาไปเลยเดินเลิกๆนะมา ตับเพลงละ มาตรี เด้อ บ้านเดียวพ่อเลยบ้านเดียวเชอะ เอ้ย ว้าว โอ้ โหเลย บ้านเดียวเลย สลานเลย อืม
ฝั่งแย่ก็ไม่
เฮ้ย เฮ้ย เย็บก็มี นู่นนะ อ๋อเอาเอาเอา ปลาไม่ใหญ่ทุกคนเลยปลาน้อยทั้งหมด ปลานี่พันไม่ใหญ่ปลาเนี่ยปลากินแลบ น้องก็ดุดไหมเนี่ย น้องเก้าแล้วแปลงเอาให้มันเลิก นะสับนี่ปลากะโอ้ มือลาบ ลาบเอา โอ้โห หมดปีตัวน้อยๆปลากะ โอ้ปลากินย่างเต็กตัวน้อย เมื่อเรามา เชื่อตัวใหญ่นะเอาแล้วบ่
เพราะว่า
อ้าวอยู่พี่ก็ไม่
บาทแรกก็ถือตัวหนึ่งทุกคนเลยบาทสอง อืมบาทสองพอเลย ถือว่าโอ้ ใบหลายหนึ่ง น้ำมันน้อยๆหนึ่งอะพูดอะ เห็นหลังป่า เนาะ พอตัว ดองและป่าใบหลายหนึ่งอ้าว น้ำจนหุ่น นองก็มีเลิกด้วยเพลงเอว ขึ้นมานี่พอละ น้องเอ้ยนี่นะ บาย ตอนนี้มือเลาะมือทุกคนเลยเอาผักหอมน้ำเอาไหม ลกเอามาไหม โอ้ผักหอมงามขนาดรถมือสลัดเจอลาปลา
หมักหมูสมด แล้ว
เอาป่ายาเอาเขาลงเจอเขาก็ทุกคนเลยพูดนะ เขาท่านเคยท่านแล้วเอ่ย พูนหน้าเขาอยู่เขมมันคาม จักร้อยเต้า เจ็ดร้อยเต้าหมดตะเล่า
นี่แล้ว
เจ็ดร้อยเต้าบ่
เอาเวะหนึ่งสองเวะ
เออ
แล้วเขาปู
ว่ามาผมก็ได้เจ็ดร้อยอยู่
คักกันเลยเนาะ
บ่ทับเล่นตามทางหลวงเถอะ
นัก
นักบ่
นักมันไม่ล่นล่ะอ่ะ
อันนี้มด
นี่ยังบ่ได้ปั่น
ยังประมาณรถนึงอยู่หันน่ะ เอาเจ็ดร้อยต่อไอ้น่ะอันเข้าเกิมนี่ยังเข้า
อย่าประมาณรถนึง
ยังเข้าอันนั้น เข้าพอดีนั่น เยี่ยมหลังนั่น
เออ
มันเกี่ยวก้อนนั่น
นักสมัยคนเนาะอืม
ต้องวนก้อนดิ
สองรถก็ได้กองใหญ่แล้วเนาะเอามาเมดโก้ยกองทมโหแล้วแหละ
ปีกายช้ำในผมสูงช้ำในผมง่วงเนาะนางผมจิตใจ
<laughs>
ลงลายขึ้นไปชุด ทิมลงทิมลงอยู่มันลง
อืม อืมเอาก็ได้รอบมือก่อน แต่เอาไอ้บ่เคย
เอาแล้ว
ยังสองเที่ยวประมาณสองเที่ยวเนาะ
เออมาอย่างที่
อืม
ดึงจองหรือบ่เต็มทักมาได้
ยินบอกเขาไป
บ่
ประมาณที่ไร
เออ เลาะมือทุกคนเลย มือหาให้ยุยกินตะเฮินมาดิ
สั้น
โอ้ ลงหอมทุกคนเลย รถกับเบรกวิ่งวิ่งเฮ้ย เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดโอ้ วิววิวลงเลย โอ้ไวขนาดเลย ฮอดบ้านแล้วทุกคนเลย ตะเวนก็ค่อยค้ำลงแหละ มัน เปิดป่าก่อน ถือว่าได้หลายเติบได้ โอ้มีมาโบบ ผักหอมเนี่ยเชื้อราป่า โอ้หลายโตเติบเลยทุกคนเลยพูดได้ โอ้ปลาขมันก็ได้ตัวหนึ่ง มีเยอะไปเลย มีเขากระปูแดงอีกบาทนี่ มาหอยก็มีน้ำอีก ปลาเขานะ บาทเดียวทุกคนเลย วันนี้ที่มาลาบเอา ปลานะ ลาบเหนียวลาบแหลว โคปลาก่อน สองเกตมัน ลาบเลยมันนี่ ต้มมีลายด้วยลาบมีลายด้วยทุกคนเลยประมาณจะโตสอง สี่หกแปดโตลาบแปดโต ตัวนี้จงเอาพงต้ม พงเป็นไข้เป็นไอทุกคนเลย หากันเยอะแค่แน่ เออต้มปลาดิตัวนี้หลายเติมเลย ตัวนี้ยังเห็นลาบเอา
อืมเขาให้มาเข้ามัน ลืมเขาให้ดีเนี่ย พัดมันก็ชอบมันเอา
ตัวนี้ปิงโหมันทุกคนเลย เสล็กปิงไปแล้วเลย
โอ้ยมันรอดกว่า โอ้ปลาน้อยๆสำนี้เสือ ล้างซื้อจูเลย
อืมตัวนี้ปิ้งโหมันจะได้โหมันสุกแล้วเอามาพักอีกทุกคนเลยพักแล้วก็ เข้ากับลาบเลย นี่โหมันสุกแล้วทุกคนเลยเราจะมาพักโหมัน ลาบพอเดียวเลย เขาโคเขาไม่พี่เรื่องมีแล้วว่านี่นะ ฮะ คือเห็นกองเขาโคอยู่นี่บ่
มือขึ้นรถ
นะ พักโหมันก็
หลับเหนือหรือว่า
พักโหมันทุกคนเลยนี่
มันบ่ได้กู้เอาเด้อมอนะเด้อ มอต้องปลาเอาเด้อทำไมไอ้กู้
ไปเลยผ่านกองมันอยู่ว่าเดี๋ยวนี้
มานก็หึงมานทีหนึ่ง
เออมาเรื่องเฮียหมูจิกตัวละ
หมอแยกลันโอ้กันลันทื่อเจ็ดโตเลย
โอ้
ลันหมอแยก
เย็บ เย็บกุลางเจ็ดตัวเลยเนาะ
เออ
อืม
มันมีแยกมานี่
เมนยาได้แล้วบ่เดี๋ยวนี้
โย ได้อยู่ก็ได้
เออ
หาก็กินมัมเม็ดมานี่
โอ้มาเมนครั้งแล้วเนาะ
เออ
อืมบ่กี่ข้าวแรกเดียวนี่เฮ็ดลาบป่าอยู่ ขึ้นป่าบ่มือไหน
ขึ้นนั่นแหละ
อิตาดอนไปแล้วมันนี่
เชื่อยังอยู่ได
ไปแล้วหาเครื่องไปแล้ว
ไปแล้วบอก อืม
ไปกินนี่
ไปกันนี่บอก
อืม
มื่นกลับมาแน่นอน
อืมปั่นข้าวเลยเวเรา มาปั่นข้าว พักแล้วแล้วก็มาตำทุกคนนะโหมัน ตำเพอมันมุนๆแล้วก็ เอาสิเอาตัวนี้ปรุงเครื่องมันเลยบัดนี้ ใส่ผักก่อนทุกคนเลย ใส่ดูโดดนำ
ใช้นี่ ชื่อชื่อไม่บ่เดี๋ยวมาโทรศัพท์ เป็นชื่อจานมน ไม่ชองละสิ ตัวนี้ชายยาวนั่นไม่เฮา
เสือน้ำก่อนทุกคนเลย
อืม
เสือน้ำมันไหม้เลย
เป็นภาพน้อยนะนี่
นี่
นี่ นี่ตัวนี้ภาพใหญ่ เป็นเชื่อหมอเป็นโทรศัพท์นี่บอก กองปกติได้
เราเป็นรูปเลย
เป็นมันไหน
ตำแล้วทุกคนเลยเอามาควิดเจิมนี่ มะเขือพึกลงไป ข้าวโคพึกลงไป อืม
มันทางก็เป็นนี่นะ
อ่าเรียบร้อยนี่ อืม ผักเลย เหนียวตุยตุยเลย
หนังผม
อืม
ยับตัวนี้
เรียบร้อยทุกคนเลยลาบปลาเขากะ
ยับตัวนี้มาเข้าบันทึกมา
อืมจะน้อยก่อน กินข้าว ผ่านของไปกะ ถูก
มาลองเบิ่ง
แปลงคือแปลงโทรศัพท์บอกพี่เลิศเลยนี่
มาได้มาเฮาละลายไม่ได้
นี
เอาไปไหนก่อง
เรียบร้อยมามาทุกคนผ่านของมา
กินแล้ว
เอามาด้วยนะเอ้ย
มาแม่แม่
เอามาทำอะไร
นี่มาแม่ ลายได้เขาเลย
กินแล้ว
เอาแล้ว
มามากินน้ำเดียวหรือว่า
ผู้กันตัวเฮ็ด
มาพง
เขาแรงต่างเขาง่ายเขาง่ายต่างเขาแรง
เออ
อยู่เทียงเตง
มามาทุกคนลาบปลาไปนี่
เฮ็ด ว่าอยู่ป้าอีกเฮ็ดนะ
ต้มปลาเนี่ยนี่ ต้มปลาลาบปลากินกับปลาทู
เพื่อกินเฮ็ดอยู่เทียงอะไร
เออ
เลยเฮฟ
เออ
อืม
เออ นอนไม่ได้อีเทียงนะเนี่ยครับแล้ว
ขึ้นเพลงบ่
อยู่เทียงนะ
เอามาดูกอง
ลมพัดมา
มามาทุกคน กินข้าวง่ายข้าวแรงก็แมน อืม อืม
คุณคนกับไปซื้อเราเฮ็ดอยู่เทียงได้
พักเลย
รถ
แม่แม่ไปกอง
กินแล้ว
ลาบปลาได้เป๊ะอยู่เลย อืม
โอ๊ตมันเย็นมันเย็น
อืมเช็คตู้ก็ไม่
เขาชิมม้วนเขาแล้วเขาแล้ว
อยู่บ้าน จักเจงไปเลยทุกคนเลยเจกตู้เจกเพชรก็มี
ปั่นข้าว
สลองเขาคนเล่าแล้ว เพื่อนรถตาบ่
กับปั่นข้าว แต่ว่ามันสวยแซ่บ อีมืออีบามาเอาแล้ว
มันเข้มโซ่
เป็นช่วง
อืมตอนนี้เราก็ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มเลยทุกคนเลยมื้อนี้ถือว่าอยู่ฮื้นแล้วก็ไปแก้ข้าวซอยพ่อเฒ่ามื้อนี้นะแล้วก็ย่าแล้วก็ไปหาปลาอยู่ หนองพ่อเอ้ยพุ่นแหละมาลาบกินแรง ทุกคนเลยตอนนี้ก็โอ้ยห้าโมงแล้วถือว่ากินข้าวแรง อืมลาบปลากินกับมักโท ถือว่าสุดยอดเลย อ่ะตอนนี้เราก็ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงนี้คลิปหน้า พอได้ไหมขอบใจที่ติดตามและรับชม